สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ ช่อง YouTube apptarot วันนี้พี่แอปจะมาทำ Pick a Card ในหัวข้อที่ว่า ใครจะติดต่อมาเพราะคิดถึงคุณเหลือเกิน ใครจะติดต่อมาเพราะคิดถึงคุณเหลือเกิน จะมีไพ่ให้เลือกทั้งหมดสามใบนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่ง ไพ่ใบที่สอง ไพ่ใบที่สาม ให้เพื่อนๆทำสมาธิปล่อยจิตให้ว่าง นึกถึงสิ่งที่เพื่อนๆต้องการทราบ หรือต้องการคำตอบ แล้วเลือกหน้าไพ่ที่ตรงใจมากที่สุด ถูกใจมากที่สุด ถ้าเลือกได้แล้ว เราไปฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง หน้าไพ่เป็นรูปนี้นะคะ pick a card ในหัวข้อที่ว่า ใครจะติดต่อมาเพราะคิดถึงคุณเหลือเกิน ใครจะติดต่อมาเพราะคิดถึงคุณเหลือเกิน เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเขาหรือเธอคนนั้นคือใคร ราชาถือถ้วย ราชินีถือเหรียญ สิบเหรียญ ในอดีตที่ผ่านมาพลังงานตัวตนของคุณ คุณอาจจะรอคอยใครสักคนเพื่อสร้างครอบครัวที่มั่นคง ครอบครัวที่อบอุ่น เต็มไปด้วยความมั่นคงทางฐานะการเงิน หรือว่าฐานะทางหน้าที่ทางสังคม คุณรอเขาหรือเธอคนนั้นให้กลับเข้ามาหาคุณอย่างมีความสุข และติดต่อเข้ามาหาคุณค่ะ สี่ไม้เท้า หนึ่งเหรียญ ราชาถือดาบคุณรอคอยด้วยความอดทน และรอคอยด้วยใจที่กระวนกระวาย เพื่อจะให้ใครคนนั้นติดต่อกลับเข้ามาหาคุณ และแล้วความฝันหรือว่าความคิดของคุณก็เป็นจริงค่ะ เขาหรือเธอคนนั้นที่คุณรอคอยเพื่อสร้างครอบครัวที่อบอุ่น คุณรอคอยเพื่อสร้างฐานะอันมั่นคงให้กับคุณและครอบครัว เขาหรือเธอคนนั้นจะติดต่อมาหาคุณ เพราะจิตใจของเขาก็คิดถึงคุณด้วยความรู้สึกอยากที่จะเข้ามาหาคุณเสียเหลือเกิน แต่ตอนนี้มีกำแพงขวางกั้นอาจจะเป็นระยะทางเศรษฐกิจ หรือไม่ก็เหตุการณ์ทางบ้านเมืองที่ไม่สามารถเข้ามาติดต่อกันได้อย่างสะดวกสบายเท่าไหร่นัก ทำให้ต้องมีการรอคอยซึ่งกันและกันค่ะ หนึ่งไม้เท้า The Emperor สองไม้เท้า การติดต่อของเขานะคะ อาจจะมาจากช่องทางการสื่อโซเชียลอินเทอร์เน็ต หรือไม่ก็โทรศัพท์ ไลน์ ทักแชทต่างๆ เพราะว่าเขาหรือเธอคนนั้นตอนนี้มีภารกิจที่ต้องทำค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานการเรียนการศึกษา หรือว่าการก่อร่างสร้างตัว เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนา ต่างถิ่นแดนไกลกับคุณก็ได้ และเขาหรือเธอคนนั้นจะติดต่อคุณมา เพราะหัวใจของเขาก็เฝ้ามองดูคุณด้วยความคิดถึงด้วยความห่วงใย อยากที่จะได้คุณเข้ามาใกล้ชิด แต่ติดด้วยภารกิจต่างๆ เขาหรือเธอคนนั้นจะติดต่อเข้ามาหาคุณเร็วๆนี้นะคะ และติดต่อไปด้วยความคิดถึงถ้อยคำที่หวาน ถ้อยคำที่จะสร้างอนาคตร่วมกับคุณค่ะ ซึ่งเขาหรือเธอคนนั้นเป็นคนจริงใจ เป็นคนหนักแน่น เป็นคนใจดี เป็นคนที่มีหน้าที่การงานทางสังคม ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงาน การเงิน หรือว่าการเดินทางต่างๆ เขาพร้อมที่จะทำให้คุณมีความสุข และมีความมั่นคงร่วมกันภายในอนาคตข้างหน้าค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นคนไกล แต่เขาก็จะติดต่อเข้ามาหาคุณ เพราะหัวใจของเขาคิดถึงคุณทุกวินาทีและทุกเวลา ถ้ามีเวลาว่าง เขาจะรีบดูคุณทางสื่อโซเชียล หรือไม่ก็โทรหาคุณทันทีค่ะ เขาพร้อมที่จะทำให้คุณมีความสุขยอมทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการผูกเชือกรองเท้า หรือการทำให้คุณมีความสุขในเรื่องอื่นๆ เขาเต็มที่และเต็มใจค่ะ หัวใจของเขาผูกติดมัดไว้กับคุณค่ะ ช่องทางเดียวที่เขาจะติดต่อคุณได้คือสื่อโซเชียลค่ะ ใบแดงหรือข้อห้ามต่างๆ เขาจะไม่ทำให้เกิดขึ้นค่ะ เขาจะทำทุกอย่างให้ถูกต้องถูกกฎหมายและถูกใจคุณค่ะ เขาจะโอบกอดจับมือคุณไว้ตลอดเวลาถ้ามีเวลาอยู่ด้วยกัน เต็มไปด้วยความรักความคิดถึงความห่วงใยที่มอบให้คุณค่ะ เขาจะไม่สูญเสียเงินในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เขาจะทำทุกอย่างให้เกิดผลประโยชน์และงอกเงยออกดอกออกผล ให้มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ และครอบครัวที่เต็มไปด้วยความร่ำรวยและความสุขค่ะ เขาหรือเธอคนนั้นจะติดต่อคุณมาเร็วๆนี้นะคะ หัวใจของเขาผูกติดมัดไว้กับคุณ และมีแค่คุณคนเดียวค่ะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะผ่านเหตุการณ์ตัดจบที่เจ็บปวด แต่ปัจจุบันนี้คุณจะพบแต่ความสุขค่ะ ฟ้าหลังฝนของคุณเป็นสิ่งที่สวยงามและสดใส คุณเตรียมรอรับฟ้าหลังฝน เพราะเขาหรือเธอคนนั้นจะติดต่อเข้ามาหาคุณ นำความสุขความสมหวัง และความเจริญรุ่งเรืองในครอบครัวมามอบให้กับคุณค่ะ เรามาฟังคำแนะนำเพิ่มเติมจากพี่เต่ากันนะคะ ว่าจะมีบทสรุปอย่างไรบ้างให้สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งมารับชมรับฟังกันเลยค่ะ พี่เต่าขึ้นสัญลักษณ์รูปต้นไม้แห่งความสุข รูปคนกำลังยิ้ม รูปไม้ขีดไฟ รูปหัวใจ และรูปกล้องถ่ายรูป เขาหรือเธอคนนั้นที่เป็นคนไกลจะติดต่อเข้ามาหาคุณ เขาจะนำความสุขความสดใสมาให้คุณนะคะ คุณเตรียมยิ้มรอไปด้วยความสุขค่ะ หัวใจของเขาเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักที่จะมอบให้คุณ ไม้ขีดไฟ เขาจะมาจุดประกายรัก ประกายแห่งความสุขให้กับคุณค่ะ กล้องถ่ายรูป คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะมีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยว หรือไม่ก็ถ่ายรูปงานแต่งงานฮันนีมูน งานที่มีความสุข งานเปิดตัวก็ได้นะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คุณจะได้รับการติดต่อจากคนไกล เพราะว่าเขาคิดถึงคุณเหลือเกิน และคุณก็จะมีความสุขความสมหวังและได้เจอเขาค่ะ คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นผู้ที่มีลัคนาราศีกรกฎ ราศีธนู ราศีเมถุน ราศีกุม หรือว่าราศีตุลก็ได้นะคะ ชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลอาจจะเป็นตัวอักษร K U B E A N S แล้วก็ G ขอให้คุณโชคดีและมีความสุข ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แอฟด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สอง หน้าไพ่เป็นรูปนี้นะคะ pick a card ในหัวข้อที่ว่า ใครจะติดต่อมาเพราะคิดถึงคุณเหลือเกิน ใครจะติดต่อมาเพราะคิดถึงคุณเหลือเกิน เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเขาหรือเธอคนนั้นคือใคร สี่เหรียญ หนึ่งถ้วย The Devil ในอดีตที่ผ่านมาพลังงานตัวตนพลังงานความรักของคุณ คุณกลัวที่จะเริ่มต้นความรักค่ะ หรือว่ากลัวความรักที่จะเข้ามา คุณหวงแหนความเป็นตัวของตัวเองนะคะ กล้าๆกลัวๆในเรื่องของความรัก อาจจะเป็นเพราะว่าคุณยังรักความเป็นโสด คุณกลัวความรักที่หลอกลวง หรือไม่ก็ยังไม่พร้อมที่จะมีความรักภายในระยะเวลานี้ค่ะ สามไม้เท้า แปดดาบ หนึ่งดาบ และแล้วจะมีคนเข้ามาฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ เพื่อชนะจิตใจของคุณ เปิดหัวใจของคุณด้วยความมั่นคง ด้วยความเข้มแข็ง และความอดทน ซึ่งเขาหรือคนนั้นอาจจะเป็นคนไกล คนต่างชาติ คนต่างถิ่นต่างแดน หรือไม่ก็เป็นคนในที่ทำงานของคุณ คนในแวดวงสังคมเดียวกับคุณ เขาจะมาทำลายกำแพงหัวใจของคุณ มาทลายกำแพงความโสดของคุณค่ะ The Emperor หนึ่งไม้เท้า สองถ้วย ช่องทางที่คุณกับเขาหรือตัวคนนั้นที่จะได้เจอกันนะคะ อาจจะมาจากสื่อสังคมโซเชียลต่างๆ หรือไม่ก็มาจากการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการสัมมนาการทำงานร่วมกัน หรือไม่ก็เป็นการเริ่มต้นการศึกษาหาความรู้ร่วมกันค่ะ เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะผ่านการมีคู่ผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว หรือไม่ตัวคุณเองอาจจะผ่านการหย่าร้างผ่านการมีคู่ผ่านการใช้ชีวิตคู่มาแล้วก็ได้ ซึ่งการได้มาเจอกันต่างฝ่ายต่างมีความรู้สึก จูนเข้าหากัน และมีความเข้าใจซึ่งกันและกัน ความรักครั้งนี้ไม่ต้องกลัวค่ะ มีแต่ความเข้าใจ แต่ตอนนี้อาจจะอยู่ในช่วงระยะเวลาของการ ศึกษาดูใจกันอยู่ ซึ่งเขาหรือเธอคนนั้นหมั่นขยันติดต่อเข้ามาหาคุณอยู่ตลอดเวลาค่ะ คุณไม่ต้องห่วง เขาจะทักแชท เขาจะติดต่อ เขาจะ ใส่ใจความเป็นไปของคุณตลอดเวลา ด้วยความที่เป็นห่วงเป็นใยคุณ และเต็มไปด้วยความคิดถึงทุกเวลาทุกนาที ไม่ว่าเขาจะทำอะไร หัวใจของเขาเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณ และพร้อมที่จะสร้างความรักที่มั่นคงให้กับคุณ ความรักที่ไม่มีการหลอกลวง ความรักที่จะไม่ ให้คุณต้องหวาดกลัวกับสิ่งที่คุณวิตกกังวล เขาหรือตัวคนนั้น มีหัวใจเต็มเปี่ยมเต็มที่ และพร้อมที่จะเรียนรู้ปรับตัวทุกสิ่งทุกอย่าง อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าเขาหรือเธอคนนั้น อาจจะเป็นคนเก่าคนคุ้นเคย หรือไม่คนที่คุณเคยตัดจบเคยเลิกลา หรือว่าเคยห่างร้างรากันไป เขาจะย้อนกลับมา หาคุณอาจจะเป็นได้ทั้งสองกรณีค่ะ คนเก่าคนใหม่ ซึ่งคุณมีโอกาสได้ติดต่อสานสัมพันธ์ทั้งคู่ค่ะ ไม่ต้องห่วงความรักครั้งนี้ขึ้นอยู่กับคุณเป็นฝ่ายเลือกค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นโสดเพราะยังไม่พร้อมเรื่องความรัก หรือว่ารอความรักที่พร้อมสำหรับคนที่เคยผ่านการมีคู่มาแล้ว หรือว่าผ่านการหย่าร้างมาแล้ว แต่ความรักที่จะเข้ามาใหม่ เขาหรือตัวคนนั้นคิดถึงคุณและรักคุณค่ะ เขาจะทำลายกำแพงหัวใจของคุณด้วยความรักความมั่นคง และความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตคู่ให้กับคุณค่ะ คุณไม่ต้องเหงาหงอยเศร้าสร้อย หรือว่าเปล่าเปลี่ยวหัวใจค่ะ เพราะหัวใจของคุณจะชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นไปด้วยความรักความคิดถึงและข้อความทักแชท เพราะว่าเขาคิดถึงคุณ เขาว่างเมื่อไหร่ เขาจะมีการติดต่อสื่อสารผ่านหาคุณทันทีค่ะ เขาจะเก็บหอมรอมริบและก่อร่างสร้างตัว หรือไม่ก็หาช่องทางที่จะเสริมสร้างความมั่นคงทางฐานะการเงินให้กับคุณและครอบครัวค่ะ ความรักของคุณจะมีความหอมหวานเปรียบเหมือนขนมเทียนอบค่ะ เขาจะดูแลปกป้องคุณด้วยสายตาที่มุ่งมั่นและมั่นคง เขาจะทำให้คุณมีความสุข และทำให้คุณได้รับสิ่งดีๆอยู่ตลอดเวลาค่ะ ความรักครั้งนี้นะคะ หัวใจของคุณชุ่มฉ่ำชุ่มชื่น ความคิดถึงเขามีเต็มเปี่ยมให้กับคุณค่ะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอปัญหาจุกจิกกวนใจในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความเป็นโสด แต่ตอนนี้ทุกอย่างจะคลี่คลายและมีความสุขค่ะ คุณเตรียมพบกับช่อดอกไม้แห่งความสุขค่ะ อาจจะเป็นพิธีวิวาห์พิธีเปิดตัวหรือไม่ก็ไปร่วมงานมงคล งานพิธีกรรมต่างๆ หรือไปเที่ยวสถานที่สำคัญที่มีแต่ความสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นสวนดอกไม้หรือว่าพิธีบุญค่ะ เรามาฟังคำแนะนำเพิ่มเติมจากพี่เต๋ากันนะคะ ว่าจะมีบทสรุปอย่างไรบ้างให้สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สอง มารับชมรับฟังกันเลยค่ะ พี่เต๋าขึ้นสัญลักษณ์รูปคนไม่สบายใจ รูปคนไม่มีความสุข รูปพระจันทร์ รูปคนกำลังอยู่บนทางเลือก และรูปคนกำลังเอื้อมอยู่บนของสูง เขาหรือเธอคนนั้นที่จะติดต่อเข้ามาหาคุณด้วยความคิดถึงคุณเหลือเกิน เขาจะทำให้คุณมีความสุขค่ะ ทุกค่ำคืนไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืน หัวใจของเขามีแต่คุณคนเดียวเท่านั้น และตอนนี้คุณอยู่บนทางเลือกค่ะ และความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่ หรือคนที่เข้ามาหาคุณ คุณเป็นฝ่ายเลือก และคุณเป็นฝ่ายตัดสินใจทุกอย่าง เพราะว่าเขาหรือเธอคนนั้นคิดถึงคุณอย่างมากมายเหลือเกิน เขาติดต่อมาหาคุณอยู่ตลอดเวลาค่ะ คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นผู้ที่มีลัคนาราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีพิจิก ราศีมังกร หรือว่าราศีพฤษภก็ได้ค่ะ ชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลอาจจะเป็นตัวอักษร J I F T E S A แล้วก็ C ค่ะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุข ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แอฟด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สาม หน้าไพ่เป็นรูปนี้นะคะ Pick a card ในหัวข้อที่ว่า ใครจะติดต่อมาเพราะคิดถึงคุณเหลือเกิน ใครจะติดต่อมาเพราะคิดถึงคุณเหลือเกิน เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเขาหรือเธอคนนั้นคือใคร Wheel of Fortune ราชาถือเหรียญ แปดไม้เท้า ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะห่างไกลจากสิ่งที่คุณคุ้นเคยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือว่าเพื่อนที่คุ้นเคย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่ทำงาน หรือว่าเพื่อนที่เคยศึกษาหาความรู้ร่วมกัน เขาหรือคนนั้นนะคะ กับคุณต้องมีการห่างไกลกัน มีการแยกออกไปกัน อาจจะเป็นเพราะโชคชะตาหรือฟ้ากำหนดให้มีการห่างหายกันไป มีการไม่ได้ติดต่อ หรือว่ามีการเงียบกันไปต่างฝ่ายต่างดำเนินชีวิตไปในทิศทางของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน หรือว่าหน้าที่ทางสังคม หน้าที่ทางการเงิน ต่างฝ่ายไม่ได้ติดต่อเข้าหาซึ่งกันและกันค่ะ ราชาถือถ้วย สามไม้เท้า หกถ้วย และแล้วเขาหรือคนนั้นที่ห่างหายคุณไป ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าที่เคยรู้จัก คนทำงานที่เคยรู้จัก หรือว่าคนในครอบครัวที่เคยห่างหายกันไป ต่อไปนี้ต่อไป เขาหรือคนนั้นจะมีการทักแชท จะมีการหาช่องทางติดต่อเข้ามาหาคุณ คุณจะมีความชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำในหัวใจ ความคิดถึง ความวิตกกังวล หรือว่าความคุ้นคิดว่าทำไมเงียบหายไป ทำไมไม่ติดต่อมาจะหายไป เขาหรือเธอคนนั้นไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆ จะติดต่อเข้ามานะคะ อาจจะติดต่อเข้ามาผ่านทางด้านการงาน หรือว่าผ่านทางสื่อโซเชียลต่างๆก็ได้ ไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้น เขาหรือเธอคนนั้นติดต่อคุณด้วยความคิดถึง และอยากเจอคุณเป็นอย่างมากค่ะ The World สามถ้วย อัศวินถือไม้เท้า การติดต่อเข้ามานะคะ คุณอาจจะมีความเจริญก้าวหน้าทางหน้าที่การงานทางการเรียนมากยิ่งขึ้น หรือไม่ก็มีโอกาสได้ร่วมเฉลิมฉลองกับคนในครอบครัวเป็นความสุขความสมบูรณ์แบบ และความ พร้อมเพรียงในเรื่องของสมาชิกที่จะเพิ่มขึ้นในครอบครัวค่ะ อาจจะเป็นการเฉลิมฉลองสมาชิกใหม่ การเฉลิมฉลองตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ หรือว่าการได้พบปะเพื่อนเก่าๆในงานเลี้ยงงานสังสรรค์ต่างๆ นับจากนี้ต่อไปช่องทางที่จะได้เจอกันจะมีมากยิ่งขึ้น คุณจะมีโอกาสเดินทางไปหาเขาหรือไม่เขาหรือแต่คนนั้น หรือคนในครอบครัวจะมีโอกาสเดินทางเข้ามาพบคุณค่ะ คุณอาจจะมีโอกาสได้รับของฝันของฝากของมีค่าต่างๆ หรือไม่ก็เป็นของรางวัลชิ้นใหญ่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อมาจากเพื่อนร่วมงาน คนที่ทำงาน หรือคนเก่า คนที่เคยห่างหายไป ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะมีการแน่นแฟ้นกระชับกันมากยิ่งขึ้น อาจจะมีโอกาสได้เจอกันมากยิ่งขึ้น และมีการเดินทางร่วมกันก็ได้ค่ะ สิ่งต่างๆที่ค้างวิตกกังวลอยู่ในใจ อาจจะเป็นเพราะโลกมายาทำให้ห่างหายกันไป แต่ตอนนี้ทุกอย่างกลับเข้ามาใกล้เป็นโลกแห่งความจริง ได้เจอกันแล้วค่ะ เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะนำเงินทองของมีค่าความอุดมสมบูรณ์มามอบให้กับคุณ หรือไม่ก็จะนำโชครางวัลของฝันของฝากมามอบให้กับคุณค่ะ เขาหรือเธอคนนั้นที่จะติดต่อเข้ามาคุณ อาจจะเป็นห่วงคุณเรื่องสุขภาพ หรืออีกกรณีหนึ่ง เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะทำงานสายสุขภาพก็ได้ค่ะ การแบ่งสรรปันส่วนจะเกิดขึ้นอย่างเหมาะสม คุณจะมีโอกาสได้แบ่งสรรปันส่วนความรู้สึกดีๆ ร่วมกันและกันค่ะ ภาระที่ยุ่งเหยิง ภาระที่หนักอึ้งจะหมดไป คุณจะมีโอกาสได้พบกับครอบครัว หรือได้พบกับคนที่ห่างหายไป ปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลาย ความสุขความสมหวังจะเกิดขึ้นค่ะ เขาหรือเธอคนนั้น หรือคนในครอบครัวติดต่อคุณมาด้วยความคิดถึงสุดหัวใจค่ะ อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการสื่อสารการติดต่อ เพราะว่าความรู้สึกต่างๆ อาจจะมีกำแพงขวางกั้น แต่ตอนนี้ทุกอย่างจะทำลายลงด้วยความรักความเข้าใจที่มีให้กันและกันค่ะ นาฬิกาแห่งความโศกเศร้า แห่งความทุกข์ แห่งความวิตกกังวลจะหมดไป นาฬิกาแห่งความสุขจะเกิดขึ้นค่ะ คนที่ติดต่อกลับเข้ามาคุณอาจจะเป็นคนที่นำความรักครั้งใหม่มาให้คุณก็ได้ค่ะ เรามาฟังคำแนะนำเพิ่มเติมจากพี่เต่ากันนะคะ ว่าจะมีบทสรุปอย่างไรบ้างให้สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สามมารับชมรับฟังกันเลยค่ะ พี่เต่าขึ้นสัญลักษณ์รูปเต่า รูปคนกำลังวิตกกังวล รูปคนยิ้มหัวเราะอย่างมีความสุข และรูปตัวหนอน คนที่จะติดต่อเข้ามาหาคุณด้วยความคิดถึงคุณเหลือเกิน เขาจะนำความสุขความสมหวังความรื่นเริงมามอบให้กับคุณ คุณไม่ต้องวิตกกังวลค่ะ คุณจะมีโอกาสได้ไปเที่ยวทะเลหรือว่าพักผ่อนทางชายทะเล ไม่ว่าจะเป็นมัลดีฟ หรือว่าแถบทะเลอื่นๆที่ไกลออกไปจากถิ่นที่คุณอยู่นะคะ หรือว่ามีโอกาสได้ไปร่วมเฉลิมฉลองงานเปิดตัวต่างๆนะคะ อาจจะเป็นการเปิดพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ หรือไม่ก็เปิดตัวทางด้าน สัตว์ป่าธรรมชาติก็ได้ค่ะ หรืออีกกรณีหนึ่งคุณจะมีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับธรรมชาติเกี่ยวกับสัตว์น้ำสัตว์ป่า และทุกอย่างก็มีความสุขความชุ่มชื่นในหัวใจของคุณค่ะ เพราะว่าการติดต่อกลับเข้ามานั้น เต็มเปี่ยมไปด้วยความคิดถึงและความรู้สึกดีๆมอบให้กับคุณค่ะ คุณกับเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นผู้ที่มีลัคนาราศีกัน ราศีมีน ราศีธนู ราศีเมถุน หรือว่าราศีกรกฎก็ได้ค่ะ ชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลอาจจะเป็นตัวอักษร E N J I S X T แล้วก็ M ค่ะ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุข ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แอฟด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ